เพชรกรุณพล น็อตวรฤทธิ์ ต่างฝ่ายโพสต์ภาพข้อความถึงกันและกัน สยบทุกดราม่า โกรธได้งอนได้ เพชรน็อตต่างฝ่ายโพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความถึงกันและกัน ลั่นเพื่อนรักเลิกคบไม่ได้ เห็นต่างแต่ไม่แตกแยก สยบทุกดราม่าอีกครั้ง หลังจากเกิดเหตุดราม่าร้อนฉ่าในโลกโซเชียล จนเกิดแฮชแท็กแบนน็อตวรฤทธิ์พุ่งขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ กับกรณีที่เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณออกมาฟาดเพื่อนรัก น็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ หลังแชร์ข้อมูลเรื่องวัคซีนจนกลายเป็นกระแสวิจารณ์เดือด จนกระทั่งทั้งคู่กอดคอเคลียร์ดราม่าพร้อมลั่นศัตรูคือโควิด เห็นต่างไม่ใช่ตีกันตาย ยอมรับมีบ้างบางอย่างที่ไม่ชอบ ล่าสุดในอินสตาแกรมของน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับเพื่อนรักเพชรพร้อมข้อความว่า อย่าให้ความคิดมาทำลายมิตรภาพ คิดต่างอย่างสร้างสรรค์ ร่วมมือกันฝ่าฟันโควิด ในขณะที่อินสตาแกรมของเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณโพสต์ภาพคู่เพื่อนซี้น็อตเช่นกัน พร้อมข้อความว่า ด่าได้ดุได้ โกรธได้ งอนได้ ดีได้ หายได้ แต่เลิกคบไม่ได้ เห็นต่างแต่ไม่แตกแยกเพื่อนรัก ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นแบบรัวๆ เรียกว่าเป็นการสยบทุกประเด็นดราม่าคิดต่างได้แต่ไม่เลิกคบกัน